สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกับรายการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยสมุนไพรไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับทางช่องซุปเปอร์เชงทีวี สถานีลดความร้อนโลกค่ะ วันนี้สมุนไพรใดที่เราจะนำมาแนะนำคุณผู้ชมนั้น ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะสวนสมุนไพรแห่งนี้สร้างขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์ของบริษัทปตทจำกัดมหาชนค่ะสร้างเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะสมุนไพรต่อจากนี้ไปจะเป็นอะไรนั้นขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะนำเสนอมะกรูดนะคะ ลักษณะทั่วไปของมะกรูดนะคะ มีถิ่นกำเนิดในมาเลเซีย เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ลำต้นและกิ่งมีหนามแข็ง ใบเป็นใบประกอบที่มีใบย่อยใบเดียว สีเขียวหนา มีลักษณะค่อนกิ่วที่กลางใบ เป็นตอนๆ ใบสีเขียวแก่ค่อนข้างหนา มีกลิ่นหอมมาก เพราะมีต่อมน้ำมันอยู่ ดอกออกเป็นกระจุก สามถึงห้า ดอก กลีบดอกสีขาว ร่วงง่าย มีกลิ่นหอม ผลค่อนข้างกลม ผิวขรุขระ ผลดิบสีเขียว เมื่อสุกสีเหลืองมีหลายเม็ด สรรพคุณของมะกรูดค่ะ ผลมีสรรพคุณเป็นยาขับเสมหะ แก้ไอ ฟอกโลหิต ใช้สระผม ทำให้ผมดกดำ ขจัดรังแค ผิวผลสดและผลแห้ง มีสรรพคุณแก้ลม หน้ามืด แก้วิงเวียน บำรุงหัวใจ ขับลม ขับระดู รากมีสรรพคุณแก้พิษฝี ขับเสมหะ แก้ลมจุกเสียด ใบมีสรรพคุณแก้ไอ แก้อาเจียน แก้ช้ำใน และดับกลิ่นคาวค่ะ สาระน่ารู้ของมะกรูดนะคะ ใบและผิวเปลือกของมะกรูด เป็นเครื่องปรุงรสแต่งกลิ่นที่สำคัญ เผาไฟให้ร้อน คั้นเอาน้ำขยี้บนศีรษะให้ทั่ว ทิ้งไว้ สองสาม นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่า เล่ากันว่าในการเดินทางสมัยโบราณ โคหรือกระบือที่เทียมเกวียนเดินทาง เมื่อได้กลิ่นสาบเสือจะหยุดเดิน ต้องขูดผิวมะนาวหรือผิวมะกรูดป้ายจมูก ให้ดับกลิ่นสาบของเสือเสียก่อน
ค่ะ ครั้งต่อไปจะเป็นสมุนไพรอะไรนั้น เดี๋ยวคอยติดตามรับชมกันนะคะ
หันกลับมาสู่โบราณกันนะคะ และก็หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี ส่วนครั้งต่อไปเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสมุนไพรตัวใดนั้น ไปติดตามชมกับเราได้ในครั้งหน้าค่ะ